ทำไมอิสตันบูลถึงเป็นเมืองที่อยู่กับแมวจรจัดเป็นแสนๆตัวได้ ถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นคลิปไวรัลตามเน็ตเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าอิสตันบูลเป็นเมืองหนึ่งที่มีแมวเยอะมาก แถมพวกมันยังใช้ชีวิตกันแบบเสรีสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าจะในร้านขายเตียงในสถานีรถไฟหรือตามที่แปลกๆต่างๆ คือถิ่นพี่เขาหมด ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนิวยอร์กไทมส์บอกว่าอิสตันบูลมีแมวจรจัดมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตัว บางแหล่งก็บอกว่า เจ็ดแสน กว่าตัว คือแมวบ้านเขาเยอะจนนับไม่ถูกตัวเลขสวิงมากอะแล้วตอนนี้ผ่านมา หก ปีแล้ว คือเราหาไม่เจอเลยว่าปัจจุบันมีแมวเยอะขึ้นแค่ไหนแต่น่าจะมากขึ้นเอาเรื่องอยู่ ซึ่งการที่เมืองเขามีแมวจรจัดเยอะขนาดนี้แต่กลับแทบไม่เป็นปัญหาเลยก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเชื่อว่าแมวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นฝังไว้กับฟาโรห์เลยด้วย
และแมวก็ขยายอิทธิพลมาเป็นสัตว์เลี้ยงในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตุรกี เพื่อใช้ไล่หนูที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตร
บวกกับที่ตุรกีนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักเขาเลยจะมีความเชื่อว่าแมวสะอาด นั่นเลยทำให้แมวจรจัดในตุรกีได้รับการดูแลอย่างดีมาตลอด จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยู่ร่วมกับคนได้จริงๆ แถมทุกคนยังรักแล้วก็ช่วยหาข้าวหาน้ำให้ที่พักพิงพวกมันโดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงอีก
เพราะคนเขาเคารพในชีวิตของแมว
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอิสตันบูลออกกฎหมายใหม่ที่เปลี่ยนสถานะของสัตว์อย่างแมวจากทรัพย์สินให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแทน
เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติกับแมวอย่างเท่าเทียม
ให้มองแมวด้วยมุมมองของแมวมากขึ้น ถ้าทำร้ายทำให้น้องตุยหรือทารุณเนี่ยจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีเลยด้วย ซึ่งวิธีที่เขาใช้ในการทำให้แมวอยู่ร่วมกับคนได้แบบยั่งยืนคือ ที เอ็น วี อาร์ ที่หมายถึงการจับทำหมันฉีดวัคซีนและคืนสู่ชุมชน แทนการกำจัดหรือส่งไปศูนย์พักพิง เพื่อให้น้องแมวได้ใช้อิสระตามความต้องการของมัน แมวที่อิสตันบูลก็เลยมีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆ แถมที่เมืองยังมีโครงการที่เอาขวดน้ำไปคืนตู้รีไซเคิลแล้วตู้ก็จะปล่อยอาหารออกมาให้หมาแมวในเมืองได้กินฟรีๆทำไมอิสตันบูลถึงเป็นเมืองที่อยู่กับแมวจรจัดเป็นแสนๆตัวได้ ถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นคลิปไวรัลตามเน็ตเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าอิสตันบูลเป็นเมืองหนึ่งที่มีแมวเยอะมาก แถมพวกมันยังใช้ชีวิตกันแบบเสรีสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าจะในร้านขายเตียงในสถานีรถไฟหรือตามที่แปลกๆต่างๆ คือถิ่นพี่เขาหมด ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนิวยอร์กไทมส์บอกว่าอิสตันบูลมีแมวจรจัดมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตัว บางแหล่งก็บอกว่า เจ็ดแสน กว่าตัว คือแมวบ้านเขาเยอะจนนับไม่ถูกตัวเลขสวิงมากอะแล้วตอนนี้ผ่านมา หก ปีแล้ว คือเราหาไม่เจอเลยว่าปัจจุบันมีแมวเยอะขึ้นแค่ไหนแต่น่าจะมากขึ้นเอาเรื่องอยู่ ซึ่งการที่เมืองเขามีแมวจรจัดเยอะขนาดนี้แต่กลับแทบไม่เป็นปัญหาเลยก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเชื่อว่าแมวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นฝังไว้กับฟาโรห์เลยด้วย
และแมวก็ขยายอิทธิพลมาเป็นสัตว์เลี้ยงในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตุรกี เพื่อใช้ไล่หนูที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตร
บวกกับที่ตุรกีนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักเขาเลยจะมีความเชื่อว่าแมวสะอาด นั่นเลยทำให้แมวจรจัดในตุรกีได้รับการดูแลอย่างดีมาตลอด จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยู่ร่วมกับคนได้จริงๆ แถมทุกคนยังรักแล้วก็ช่วยหาข้าวหาน้ำให้ที่พักพิงพวกมันโดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงอีก
เพราะคนเขาเคารพในชีวิตของแมว
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอิสตันบูลออกกฎหมายใหม่ที่เปลี่ยนสถานะของสัตว์อย่างแมวจากทรัพย์สินให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแทน
เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติกับแมวอย่างเท่าเทียม
ให้มองแมวด้วยมุมมองของแมวมากขึ้น ถ้าทำร้ายทำให้น้องตุยหรือทารุณเนี่ยจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีเลยด้วย ซึ่งวิธีที่เขาใช้ในการทำให้แมวอยู่ร่วมกับคนได้แบบยั่งยืนคือ ที เอ็น วี อาร์ ที่หมายถึงการจับทำหมันฉีดวัคซีนและคืนสู่ชุมชน แทนการกำจัดหรือส่งไปศูนย์พักพิง เพื่อให้น้องแมวได้ใช้อิสระตามความต้องการของมัน แมวที่อิสตันบูลก็เลยมีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆ แถมที่เมืองยังมีโครงการที่เอาขวดน้ำไปคืนตู้รีไซเคิลแล้วตู้ก็จะปล่อยอาหารออกมาให้หมาแมวในเมืองได้กินฟรีๆทำไมอิสตันบูลถึงเป็นเมืองที่อยู่กับแมวจรจัดเป็นแสนๆตัวได้ ถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นคลิปไวรัลตามเน็ตเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าอิสตันบูลเป็นเมืองหนึ่งที่มีแมวเยอะมาก แถมพวกมันยังใช้ชีวิตกันแบบเสรีสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าจะในร้านขายเตียงในสถานีรถไฟหรือตามที่แปลกๆต่างๆ คือถิ่นพี่เขาหมด ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนิวยอร์กไทมส์บอกว่าอิสตันบูลมีแมวจรจัดมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตัว บางแหล่งก็บอกว่า เจ็ดแสน กว่าตัว คือแมวบ้านเขาเยอะจนนับไม่ถูกตัวเลขสวิงมากอะแล้วตอนนี้ผ่านมา หก ปีแล้ว คือเราหาไม่เจอเลยว่าปัจจุบันมีแมวเยอะขึ้นแค่ไหนแต่น่าจะมากขึ้นเอาเรื่องอยู่ ซึ่งการที่เมืองเขามีแมวจรจัดเยอะขนาดนี้แต่กลับแทบไม่เป็นปัญหาเลยก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเชื่อว่าแมวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นฝังไว้กับฟาโรห์เลยด้วย
และแมวก็ขยายอิทธิพลมาเป็นสัตว์เลี้ยงในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตุรกี เพื่อใช้ไล่หนูที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตร
บวกกับที่ตุรกีนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักเขาเลยจะมีความเชื่อว่าแมวสะอาด นั่นเลยทำให้แมวจรจัดในตุรกีได้รับการดูแลอย่างดีมาตลอด จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยู่ร่วมกับคนได้จริงๆ แถมทุกคนยังรักแล้วก็ช่วยหาข้าวหาน้ำให้ที่พักพิงพวกมันโดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงอีก
เพราะคนเขาเคารพในชีวิตของแมว
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอิสตันบูลออกกฎหมายใหม่ที่เปลี่ยนสถานะของสัตว์อย่างแมวจากทรัพย์สินให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแทน
เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติกับแมวอย่างเท่าเทียม
ให้มองแมวด้วยมุมมองของแมวมากขึ้น ถ้าทำร้ายทำให้น้องตุยหรือทารุณเนี่ยจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีเลยด้วย
ซึ่งวิธีที่เขาใช้ในการทำให้แมวอยู่ร่วมกับคนได้แบบยั่งยืนคือ ที เอ็น วี อาร์ ที่หมายถึงการจับทำหมันฉีดวัคซีนและคืนสู่ชุมชน แทนการกำจัดหรือส่งไปศูนย์พักพิง เพื่อให้น้องแมวได้ใช้อิสระตามความต้องการของมัน
แมวที่อิสตันบูลก็เลยมีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆ แถมที่เมืองยังมีโครงการที่เอาขวดน้ำไปคืนตู้รีไซเคิลแล้วตู้ก็จะปล่อยอาหารออกมาให้หมาแมวในเมืองได้กินฟรีๆทำไมอิสตันบูลถึงเป็นเมืองที่อยู่กับแมวจรจัดเป็นแสนๆตัวได้ ถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นคลิปไวรัลตามเน็ตเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าอิสตันบูลเป็นเมืองหนึ่งที่มีแมวเยอะมาก แถมพวกมันยังใช้ชีวิตกันแบบเสรีสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าจะในร้านขายเตียงในสถานีรถไฟหรือตามที่แปลกๆต่างๆ คือถิ่นพี่เขาหมด ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนิวยอร์กไทมส์บอกว่าอิสตันบูลมีแมวจรจัดมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตัว บางแหล่งก็บอกว่า เจ็ดแสน กว่าตัว คือแมวบ้านเขาเยอะจนนับไม่ถูกตัวเลขสวิงมากอะแล้วตอนนี้ผ่านมา หก ปีแล้ว คือเราหาไม่เจอเลยว่าปัจจุบันมีแมวเยอะขึ้นแค่ไหนแต่น่าจะมากขึ้นเอาเรื่องอยู่ ซึ่งการที่เมืองเขามีแมวจรจัดเยอะขนาดนี้แต่กลับแทบไม่เป็นปัญหาเลยก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเชื่อว่าแมวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นฝังไว้กับฟาโรห์เลยด้วย
และแมวก็ขยายอิทธิพลมาเป็นสัตว์เลี้ยงในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตุรกี เพื่อใช้ไล่หนูที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตร
บวกกับที่ตุรกีนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักเขาเลยจะมีความเชื่อว่าแมวสะอาด นั่นเลยทำให้แมวจรจัดในตุรกีได้รับการดูแลอย่างดีมาตลอด จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยู่ร่วมกับคนได้จริงๆ แถมทุกคนยังรักแล้วก็ช่วยหาข้าวหาน้ำให้ที่พักพิงพวกมันโดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงอีก
เพราะคนเขาเคารพในชีวิตของแมว
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอิสตันบูลออกกฎหมายใหม่ที่เปลี่ยนสถานะของสัตว์อย่างแมวจากทรัพย์สินให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแทน
เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติกับแมวอย่างเท่าเทียม
ให้มองแมวด้วยมุมมองของแมวมากขึ้น ถ้าทำร้ายทำให้น้องตุยหรือทารุณเนี่ยจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีเลยด้วย
ซึ่งวิธีที่เขาใช้ในการทำให้แมวอยู่ร่วมกับคนได้แบบยั่งยืนคือ ที เอ็น วี อาร์ ที่หมายถึงการจับทำหมันฉีดวัคซีนและคืนสู่ชุมชน แทนการกำจัดหรือส่งไปศูนย์พักพิง เพื่อให้น้องแมวได้ใช้อิสระตามความต้องการของมัน
แมวที่อิสตันบูลก็เลยมีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆ แถมที่เมืองยังมีโครงการที่เอาขวดน้ำไปคืนตู้รีไซเคิลแล้วตู้ก็จะปล่อยอาหารออกมาให้หมาแมวในเมืองได้กินฟรีๆทำไมอิสตันบูลถึงเป็นเมืองที่อยู่กับแมวจรจัดเป็นแสนๆตัวได้ ถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นคลิปไวรัลตามเน็ตเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าอิสตันบูลเป็นเมืองหนึ่งที่มีแมวเยอะมาก แถมพวกมันยังใช้ชีวิตกันแบบเสรีสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าจะในร้านขายเตียงในสถานีรถไฟหรือตามที่แปลกๆต่างๆ คือถิ่นพี่เขาหมด ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย New York Times บอกว่าอิสตันบูลมีแมวจรจัดมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตัว บางแหล่งก็บอกว่า เจ็ดแสน กว่าตัว คือแมวบ้านเขาเยอะจนนับไม่ถูกตัวเลขสวิงมากอะแล้วตอนนี้ผ่านมา หก ปีแล้ว คือเราหาไม่เจอเลยว่าปัจจุบันมีแมวเยอะขึ้นแค่ไหน แต่น่าจะมากขึ้นเอาเรื่องอยู่ ซึ่งการที่เมืองเขามีแมวจรจัดเยอะขนาดนี้แต่กลับแทบไม่เป็นปัญหาเลย ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเชื่อว่าแมวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นฝังไว้กับฟาโรห์เลยด้วย
และแมวก็ขยายอิทธิพลมาเป็นสัตว์เลี้ยงในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตุรกี เพื่อใช้ไล่หนูที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตร
บวกกับที่ตุรกีนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักเขาเลยจะมีความเชื่อว่าแมวสะอาด นั่นเลยทำให้แมวจรจัดในตุรกีได้รับการดูแลอย่างดีมาตลอด จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยู่ร่วมกับคนได้จริงๆ แถมทุกคนยังรักแล้วก็ช่วยหาข้าวหาน้ำให้ที่พักพิงพวกมันโดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงอีก
เพราะคนเขาเคารพในชีวิตของแมว
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอิสตันบูลออกกฎหมายใหม่ที่เปลี่ยนสถานะของสัตว์อย่างแมวจากทรัพย์สินให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแทน
เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติกับแมวอย่างเท่าเทียม
ให้มองแมวด้วยมุมมองของแมวมากขึ้น ถ้าทำร้ายทำให้น้องตุยหรือทารุณเนี่ยจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีเลยด้วย
ซึ่งวิธีที่เขาใช้ในการทำให้แมวอยู่ร่วมกับคนได้แบบยั่งยืนคือ ที เอ็น วี อาร์ ที่หมายถึงการจับทำหมันฉีดวัคซีนและคืนสู่ชุมชน แทนการกำจัดหรือส่งไปศูนย์พักพิง เพื่อให้น้องแมวได้ใช้อิสระตามความต้องการของมัน
แมวที่อิสตันบูลก็เลยมีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆ แถมที่เมืองยังมีโครงการที่เอาขวดน้ำไปคืนตู้รีไซเคิลแล้วตู้ก็จะปล่อยอาหารออกมาให้หมาแมวในเมืองได้กินฟรีๆทำไมอิสตันบูลถึงเป็นเมืองที่อยู่กับแมวจรจัดเป็นแสนๆตัวได้ ถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นคลิปไวรัลตามเน็ตเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าอิสตันบูลเป็นเมืองหนึ่งที่มีแมวเยอะมาก แถมพวกมันยังใช้ชีวิตกันแบบเสรีสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าจะในร้านขายเตียงในสถานีรถไฟหรือตามที่แปลกๆต่างๆ คือถิ่นพี่เขาหมด ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย New York Times บอกว่าอิสตันบูลมีแมวจรจัดมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตัว บางแหล่งก็บอกว่า เจ็ดแสน กว่าตัว คือแมวบ้านเขาเยอะจนนับไม่ถูกตัวเลขสวิงมากอะแล้วตอนนี้ผ่านมา หก ปีแล้ว คือเราหาไม่เจอเลยว่าปัจจุบันมีแมวเยอะขึ้นแค่ไหน แต่น่าจะมากขึ้นเอาเรื่องอยู่ ซึ่งการที่เมืองเขามีแมวจรจัดเยอะขนาดนี้แต่กลับแทบไม่เป็นปัญหาเลย ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่อยู่มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเชื่อว่าแมวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นฝังไว้กับฟาโรห์เลยด้วย
และแมวก็ขยายอิทธิพลมาเป็นสัตว์เลี้ยงในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตุรกี เพื่อใช้ไล่หนูที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตร
บวกกับที่ตุรกีนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักเขาเลยจะมีความเชื่อว่าแมวสะอาด นั่นเลยทำให้แมวจรจัดในตุรกีได้รับการดูแลอย่างดีมาตลอด จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยู่ร่วมกับคนได้จริงๆ แถมทุกคนยังรักแล้วก็ช่วยหาข้าวหาน้ำให้ที่พักพิงพวกมันโดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงอีก
เพราะคนเขาเคารพในชีวิตของแมว
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอิสตันบูลออกกฎหมายใหม่ที่เปลี่ยนสถานะของสัตว์อย่างแมวจากทรัพย์สินให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแทน
เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติกับแมวอย่างเท่าเทียม
ให้มองแมวด้วยมุมมองของแมวมากขึ้น ถ้าทำร้ายทำให้น้องตุยหรือทารุณเนี่ยจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีเลยด้วย
ซึ่งวิธีที่เขาใช้ในการทำให้แมวอยู่ร่วมกับคนได้แบบยั่งยืนคือ ที เอ็น วี อาร์ ที่หมายถึงการจับทำหมันฉีดวัคซีนและคืนสู่ชุมชน แทนการกำจัดหรือส่งไปศูนย์พักพิง เพื่อให้น้องแมวได้ใช้อิสระตามความต้องการของมัน
แมวที่อิสตันบูลก็เลยมีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆ แถมที่เมืองยังมีโครงการที่เอาขวดน้ำไปคืนตู้รีไซเคิลแล้วตู้ก็จะปล่อยอาหารออกมาให้หมาแมวในเมืองได้กินฟรีๆ